ซินเจียเยอะอีซินนี่ฮกชัย เฮงเฮงรวยรวยปังปังตุกจริงนะทุกคน ฉันกำลังมาเป็นจีนเซินเจิ้น สวัสดีค่ะชาวเชียวแต่ได้มาเจอกันแล้วในบรรยากาศของสุนีซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะวันนี้เรามาไลฟ์สดกันเพราะว่าช่วงนี้ใกล้ช่วงเทศกาลตรุษจีนแล้ว ดูสิบรรยากาศ มีแต่แบบว่าสีแดงและสีทองอันเป็นมงคล ในช่วงตรุษจีนนะคะแล้วก็ถ้ามาที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยนะคะใครที่กำลังมองหาของไหว้ ช่วงตรุษจีนเราจะไหว้อยู่3อย่างใช่ไหมคะโซเชียลไหว้บรรพบุรุษไหว้เทพเจ้าไหว้เจ้าที่เจ้าทางนะคะทีนี้ซุปเปอร์มาร์เก็ตเราก็เตรียมมาให้เรียบร้อยแล้วของไหว้ครบจบทุกอย่างมาที่นี่ที่เดียวโอเคมาก เดี๋ยวขอเช็คชาวโซเชียลก่อนนะคะ เข้ามากันหรือยังเข้ามากดไลค์กดแชร์กันด้วยนะเสียงเราเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ตอนนี้ กลัวว่าจะเป็นละครใบไปถ้าไม่มีเสียง เดี๋ยวขอฟังก่อนนะคะอุ้ยตายเหมือนจะมี FC เปิดอยู่ไกลๆที่ได้เสียงตัวเองไกลมากเลย นะคะตรงนี้ อ่ะมา โอเคโอเคโอเคเสียงดังฟังชัดมากเลยค่ะเดี๋ยวขอ นี่ก็แชร์กันไปแล้วเรียบร้อยนะคะ เราจะมีงานใหญ่ด้วยนะ ชาวโซเชียลนอกจากจะเป็นวันตรุษจีนแล้วนะคะเราก็จะมีอีกหนึ่งงานที่เราจะเกิดขึ้นในวันเสาร์ที่ 29 มกราคมนี้นั่นก็คืองานมหัศจรรย์สตรอเบอรี่โครงการหลวง 2022 ยิ่งใหญ่อลังการไม่แพ้ที่ใดในโลกพูดเลยนะซุปเปอร์มาร์เก็ตเราจัดเต็มมากๆแล้วงานสตรอเบอรี่นี่นะปีนี้เราจัดใหญ่มากจัดเต็มสุดๆจัด 17 วันนะคะ 29 มกราคมจนถึง 14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ ยิ่งใหญ่มากทุกงานยิ่งใหญ่หมดนะคะก็ควบกันไปเลยสตรอเบอรี่ตรุษจีนวาเลนไทน์ควบกันเลยมีทุกอย่างในซูเปอร์มาหาได้เลยที่นี่3เทศกาลเนี้ยนะคะมาก็ได้แต่ช่วงนี้ใกล้ตรุษจีนเราหาของไหว้กันก่อนเพราะว่าเราจะไหว้กัน 31 มกราคมนี้ใช่ไหมคะก็มาได้เลยอ่ะ ตอนนี้แนะนำที่เป็นผลไม้ก่อนนะคะจะเชียร์มากล้องเราเข้ามาใกล้ๆเลยนะคะ มาเข้ามาเข้ามาเข้ามานี่เลยชุดไหว้ตรุษจีนผลไม้มงคลนะคะจะเชียวพรีเมียมสุดๆเนี่ยจะให้ดูแต่ในกล่องเนี้ยดูสิ เหมือนแบบสมัยที่เราดูหนังจีนกำลังภายในอ่ะ โอ้มีทองดูสิมีทอง 1,000 ตำลึงอยู่ตรงนี้ เลิศมากเลิศมากนะคะกล่องนี้นี่ก็คือเอาไปไหว้ได้เลยกล่องนี้ราคาเท่าไหร่อ่ะ น่าจะประมาณ1,000 กว่าไหม น้องหมิวจำราคาได้ไหม ตรงเนี้ยมีราคาติดไหม น่าจะพันกว่าพี่เห็นราคาคร่าวๆอ่ะ 1,000 เท่าไหร่นี่แหละ อ่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยแบบว่า เช็คดูอันนี้เป็นส้มแมนดารินใช่ไหมส้มแบบพรีเมียมสุดๆนี่อ๋อไม่ใช่ไม่ได้ของ อ๋อส้มมงคล gift set ส้มมงคล อันนี้ชุดนี้พรีเมียมมาก 1,100 บาทนะคะคือเราคัดเกรดมาอย่างนี้เป็นส้มจากต่างประเทศนะคุณลูกค้าตรงเนี้ยเนี่ยใครเคยดูหนังจีนกำลังภายในมันจะมีอย่างเงี้ยแล้วก็เอาไปเสิร์ฟอะเอาไปเสิร์ฟ เอาไปให้ฮ่องเต้ นะ เชิญสิคะเนี่ยมันพรีเมียมมากๆเปิดกล่องมาก็จะพรีเมียมเนี่ยฝั่งนี้ก็มีมาฝั่งนี้ก็มีเหมือนกันเลยพรีเมียมมากเลยค่ะชุดนี้ก็ประมาณพันนิดๆนะคะคือสมเหตุสมผลสมราคาเพราะว่าคัดเกรดแบบเกรด A บวกบวกบวกเลยค่ะจะเชียวตรงเนี้ย ดีมากแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นส้มโอใช่ไหมคะอย่างเนี้ยเป็นผลไม้มงคลนะคะส้มโอแล้วก็ราคาคัดมาแล้วลูกละ550 บาทใช่ไหมเนี่ย550 บาทค่ะคัดมาแล้วอย่างดีนะคะส้มโอแบบว่าอร่อยหวานฉ่ำเลยทีเดียว ส้มผลไม้มงคลที่ขาดไม่ได้เราจะมีหลากหลายสายพันธุ์นะคะอันนี้ก็จะเป็นส้มซาถังจากจีนเป็นแบบไซส์จัมโบ้กิโล326.50 บาท นะคะตรงนี้ส้มซาถังนอกจากนั้นแล้วเนี่ยมันก็ยังมีส้มอีกหลากหลายนะให้ได้เลือกกันด้วยขาดไม่ได้เลยนะผลไม้มงคลต้องมีส้มแมนดารินเนี่ยค่ะที่อยู่ใน กระบะผลไม้ของเราเนี่ยนะคะเนี่ยสวยมากดูสิคะดูผลส้มค่ะ ผิวเกลี้ยงมันวาวสีส้มทอง น่ารับประทานสุดๆเลยคุณลูกค้าเนี่ยขายอยู่กิโลกรัมละ119 บาทนะคะจากปกติ169ก็ลดราคาพิเศษให้นะคะนอกจากนั้นก็ยังมีส้มสายน้ำผึ้งนี่ก็สวยมีเยอะส้มสายน้ำผึ้งนี่กิโล69เนี่ยช่วงนี้เราก็จะลดราคา มีคนบอกว่าหลายคนบอกว่าช่วงตรุษจีนผลไม้ผักอะไรต่างๆเนี่ยมันขึ้นใช่ไหมแต่ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตไม่ขึ้นมีแต่ลดนะคะท่านผู้ชม มาซื้อที่ซุปเปอร์รับรองไม่ผิดหวังนะคะเราต้องใช้อยู่แล้วเนี่ยแอปเปิลฟูจิมันลูกแบบล่มเลยอะ เนี่ยก็เป็นอยู่ในชุดผลไม้มงคลทีนี้เราจะมีแบบว่า เป็นชุดให้คุณลูกค้าได้สั่งจองด้วยนะคะ อยู่ตามป้ายเราจะมีชุดเล็กชุดใหญ่เนี่ยค่ะ ชุดผลไม้มงคลชุดเล็กเนี่ยราคาเริ่มต้นที่499ส่วนชุดใหญ่นะ799 บาทคุณลูกค้าสั่งได้เลยเรามีเบอร์โทรติดไว้ให้แล้วหรือถ้าไม่สะดวกโทรไลน์มา ไลน์ @suneesupermarket นะคะไลน์มาได้เลยสะดวกมากอันนี้สั่งออนไลน์ได้ไหมคะใส่ใจรอรับออเดอร์อยู่หรือถ้าเดินอยู่แถวนี้อยู่แล้วอยากสั่งก็ ไปแจ้งที่แคชเชียร์ซูเปอร์ก็ได้ค่ะหรือว่าจะสั่งผ่านทาง น้องๆของซุปเปอร์มาร์เก็ตก็ได้ใส่ชุดสีเขียวกันนะสั่งได้เลยนะคะตรงเนี้ย มากมายมากมายอันนี้คือเป็นผลไม้มันคือเยอะมากเลยนะลูกค้านี่มาดูนี่ผลไม้เราเยอะมากเลยเตรียมมาให้แล้วผลไม้มงคลอันนี้นี่พรีเมียมเมลอน เนี่ยอันนี้เวลาเราซื้อนี่นะคะเห็นไหมซื้อเมลอนหรือซื้อส้มโอเนี่ยใส่นี้ก็ได้กล่องแบบพรีเมียมมากเลยค่ะ สวยมากแล้วก็ยังมีแบบนี้ด้วยนะ ซื้อไปก็มีแบบนี้ด้วยถุงมงคลของจีนนะคะเฮงเฮงรวยรวยรับตรุษจีนคุณลูกค้า นี่แหละซุปเปอร์เรามีครบจริงๆนะคะวันนี้ก็จะเป็นชุดผลไม้ ของคาวอ่ะเรายังไม่ได้ลงของนะของเขาอุ๊ย ตายแล้วน้องหมิวเจออันนี้ขออภัยนะคุณลูกค้าก็เลือกอยู่ <laughs> พอดีเจอฟักทอง Amazing ฟักทองตรุษจีน <laughs> นี่ ลูกละ49ใช่ไหมฟักทองตรุษจีนอันนี้ทานได้นะทานได้แล้วก็ประดับประดาได้ด้วยเนี่ยลูกใหญ่มากเลยดูสิ ประดับประดาได้สวยงามลูกละ49เท่านั้นนะคะเนี่ยเป็นผลไม้ชุดมงคลนะตัวเนี้ยอยู่ในเซ็ตทั้งหมด499 799แล้วแต่เราจะจับเซ็ตขึ้นมา ของคาวอย่าเพิ่งถามหาตอนนี้นะคะเพราะว่าเรายังไม่ไหว้ของคาวหมูเห็ดเป็ดไก่และต่างๆอ่ะเราจะมีให้ในวันที่ใกล้จะไหว้วันที่30 31อะไรเงี้ยเราจะเอามาลงให้นะคะแต่คือสั่งจองได้เลยนะสั่งจองไว้ก่อนเลยตามเบอร์โทรตามไลน์นะที่เราได้ให้ไว้เนี่ยนะคะ แต่ว่าช่วงนี้เราจะมีเป็นขนมไหว้ให้อยู่นะคะของหวานของหวาน ขนมมงคลสำหรับการไหว้ตรุษจีนนะคะอันนี้เป็นขนมจันอาบอันนี้ขายดีนะเพราะว่าขนมมงคลจะรวมอยู่ในนี้ทั้งหมดเลยนะ ขนมจันอาบอะเยอะมากแล้วก็อร่อยมากยี่ห้อเนี้ยยี่ห้ออังกีเนี่ยเราสั่งมาตลอดทุกปีเลยอร่อยแล้วก็ขายดีมากๆเลยตัวเนี้ย60 บาทใช่ไหมขนมจันอาบนี่ขนมตุ๊บตับจ้ะตุ๊บตับสมัยโบราณโบราณเก่าก่อนตุ๊บตับ18 บาทนะอันนี้ก็อร่อยค่ะตุ๊บตับอันนั้นขนมคอหงงาขาว คอหงงาขาวนี่อันนี้40 บาทนะคะโรยงาขาวอร่อยมากอร่อยทุกอย่างเลยจริงๆ MC ทานหมดแล้วล่ะอยากรู้ว่ามันอร่อยไหมจะก็ซื้อทาน นี่เม้งถึงงาขาว นะ อันนี้เม้งถึงงาขาวนี่กรุบกรอบกรอบ ขนมเปี๊ยะขนมเปี๊ยะตัด อันนี้จะมีไส้ถั่วกับไส้ถั่วดำเห็นไหม โอ้น่ากินนะน้องหมิวถ่ายแล้วน่ากิน35 บาทจ้า ขนมเปี๊ยะตาดขนมเปี๊ยะตาด18 ชิ้นอันนี้เท่าไหร่อ่ะน่าจะประมาณ35 บาทเนาะอันนี้ ที่สำคัญต้องมีขนมเปี๊ยะแบบว่าลูกใหญ่ลูกใหญ่มากต้องมี นี่7 นิ้วจ้ะ ขนมเปี๊ยะอังกี7 นิ้ว ดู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  อุ้ยตาย เขย่าอะไรมันจะแตก ดูนี่โอ้เบลเริ่มเบลเริ่มเบลเริ่มเลยจ้ะ เดี๋ยวจะดูอีกกล่องหนึ่งสิ นี่ บนล่มเลย7 นิ้ว150ก้อนเนี้ยอ่ะใช่150ก้อนนี้มงคลที่สุดอยู่ในกล่องแดงอันเป็นมงคลนะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะมีแบบขนมเปี๊ยะไข่เค็ม ไส้ถั่วก็มีหลายอย่างนะคะวันนี้เขาปิดไปแล้วอ่ะก็มีเปิดแล้วเอามีเปิดอันนี้ให้ลูกค้าดูตัวนี้100ตัวนี้100จ้า อันนี้หมิวจิ้มทำไมจ้าลูก
<laughs>
<laughs> นี่นุ่มนิ่มอร่อยของแท้ไม่ใช่ขนมโมจินะว่าตกใจว่าโมจินะขนมเปี๊ยะ อันนี้100ตัวนี้100แล้วก็มีตัว90 บาทก็มีนะมีอยู่อันนี้ ตัวนี้90 บาท ตัวนี้จะเป็นไส้ถั่วนะอันนี้อร่อยยี่ห้อนี้อร่อยอร่อยจริงๆส่วนอันนี้ก็จะเป็นแบบ ขนาด6 นิ้วนะคะตัวนี้90 บาทนะ ใช่ไหม90หรือ120อ่ะเราดูป้ายก่อน ดูป้ายไหมโอ้75ขออภัยอันนี้75 บาท ไส้ถั่วจ้ะเนี่ยเป็นขนมมงคลที่พลาดไม่ได้สำหรับช่วงตรุษจีนนะคะจะเชียว ชุดไหว้ล่ะ หลายคนก็บอกมีชุดไหว้ไหมซุปเปอร์มีสินี่เลย ชุดไหว้ตรุษจีนนะคะ กงเต็กแบงก์กงเต็กนี่ไหว้ไป อันนี้ชุดนี้จะสำหรับบรรพบุรุษนะคะทีนี้ก็ไหว้กงเต็กไปเผากระดาษเงินกระดาษทองไปให้เวลาเราไหว้เสร็จแล้วทุกอย่างเราจะเผา นะคะ ตามที่ได้ศึกษามาตามข่าวที่เขาว่ากันไป เนี่ยตอนนี้ช่วงนี้เยาวราชคึกคักมากเลยนะเมื่อเช้าดูข่าว แม่ค้าบอกขายดีจะไม่มีอะไรจะขายแล้วตอนนี้ตรุษจีนน่ะคึกคักมากซุปเปอร์มาร์เก็ตเราก็ไม่แพ้นะคะ นี่
ซองอ่างเปา
อันนี้ถุงใส่ส้มนะ
ถุงอ่างเปา อ๋อนึก
ใช่น้องหมีคิดว่าเป็นถุงอะไร
ว่าซองอ่างเปา
ซองเอา <laughs> เนี่ยตอนแรกพี่คิดเหมือนหนูแหละสมัยพี่มาใหม่ๆอะ
อ๋อ
<laughs> มันสวยมากเลย
ใช่ค่ะ
มันเป็นถุงใส่ส้มจ้าลูกอันเนี้ย
อื ม
ถุงใส่ส้มจริงๆเนี่ยขนาดถุงใส่ส้มมันพรีเมียมเลยอะคิดดู
ใช่ค่ะ
จริงๆก็ใส่ทองใส่อะไรได้ด้วยนะเนี่ยพี่ว่าเนี่ยใส่ทองได้ตรงเนี้ยเนี่ยก็ราคาก็ไม่แพงนะคะถุงนี้ก็50 บาทใช่ไหมก็มีถุงแบบไซส์เล็กอันนี้ก็มีนะมันมีไซส์เล็กเล็กเท่าถุงนี้ก็มีนะ ประมาณแบบ38 บาทอย่างเงี้ยสวยมากเลยแล้วก็จะมีทางนี้ก็เป็นชุดไหว้เทพเจ้านะคะที่เป็นถุงใหญ่ๆเนี้ยจะเป็นแบบครบเซตเลยอ่ะ คือเราไม่ต้องบอกว่าไปซื้อแยกซื้ออะไรแล้วเขาจะมีเซตให้เลยแบบเนี้ย395 บาทอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเงี้ยเซตเนี้ยเซตไหว้395 บาทก็ไหว้เทพเจ้าแม้จะเป็นเทพเจ้าไฉสิงเอียะนะคะเทพเจ้าแห่งโชคลาภเงินทอง ส่วนอันนี้จะเป็นโคมแดงเอาไว้ประดับตกแต่งต่างๆแล้วตอนนี้เราก็ประดับไว้ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตเราแล้วเราจะประดับไว้ที่บ้านหรือที่แบบว่าร้านค้าร้านนึงก็ได้นะคะตรงนี้นี่แหละก็มาหาซื้อได้เลยโคมแดงนี่310 บาทนะคะต่อ1โคมชุดชาสำหรับไหว้เจ้าที่เจ้าทางไหว้เจ้าเทพเจ้าอะไรต่างๆก็มีครบทุกอย่างอันนี้ก็มาหาซื้อได้เลยนะคะ กระบะทางด้านนี้ shelf ทางด้านนี้ก็จะเป็นชุดกระดาษเงินกระดาษทองนะคะเชียวนี่โอ้ดูสิ มีแต่ทองทั้งนั้นเลยอ่ะ นี่ก็เผาไปให้ในบรรพบุรุษเห็นไหมมีอะไรล่ะเนี่ยมีโรเล็กซ์มี iPhone นะคะ มีชุดจากลาคอส โฆษณาด้วยนะ นี่ มีบัตรเครดิตด้วยไหม ครบทุกอย่างเลยที่เยาวราชตอนนี้เขามีชุดอันนี้ด้วยนะ ชุดแมสทองจ้ะชุดแมสกระดาษทองนะเยาวราชอ่ะขายดีมากอีกหนึ่งชุดก็คือชุดวัคซีนโควิด <laughs> ดูข่าวมา มีโมเดอร์นาไฟเซอร์แล้วก็ อะไรกันหนึ่งอ่ะ แอสตราเซเนกาเนี่ย <laughs> สามเนี่ยอีกกระบอกฉีดวัคซีนด้วย เนี่ยเขาจะเป็นเพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบทันสมัยไงของเราเนี่ย น่าจะขายหมดไปแล้วมั้งจะขายดี เห็นไหมทองกระดาษเงินกระดาษทองอ่ะ20 บาทนะ20 บาทอันเนี้ยเนี่ยซื้อก็ไปเผาให้กับบรรพบุรุษเพราะว่าเขามีความเชื่อไงว่าบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วว่าท่านก็แบบ จะต้องเอาไปใช้ในสัมปรายภพไงแต่เนี้ยเป็นความเชื่อของชาวจีนนะคะ นี่แหละก็มีครบหมดเลยไหม รองเท้าอะไรเงี้ยมันจะเป็นรองเท้าแบบคนจีนสมัยก่อนอ่ะตรงเนี้ย สมัยสุสีไทเฮาอ่ะรองเท้าอะไรแบบเนี้ย นี่จะเป็นโบราณโบราณเป็นประเพณีอันดีงามสืบทอดกันมา หลายร้อยหลายพันปีแล้วลูกค้า จะเชียวหนอ ทีนี้มาดูตรงนี้ค่ะสำหรับใครที่แบบว่า ชอบทำอาหารช่วงตรุษจีนนั่นก็ต้องทำอาหารไหว้เจ้าด้วยนะไหว้เสร็จแล้วก็กินด้วยกันไปเลยค่ะเป็นมงคล เราก็จะมีแบบซุปเปอร์เราจะมีนี่เลย ขาดไม่ได้ต้องหมี่ซั่วนะคะ ไม่ได้เลยตรงนี้ต้องมีหมี่ซั่วอายุยืนทานแล้วก็อายุยืนยาวนานนะคะเป็นความเชื่อเดี๋ยวเราขายอยู่35 บาทเองนะหมี่ซั่วถูกมากเลยแล้วก็เราจะมีพวกแบบว่าผักดองพวกเต้าเจี้ยวอะไรเงี้ยขายตอนนี้มันหนำเลียบ85 บาทนะคะ มีเต้าหู้ยี้ผสมเต้าเจี้ยว เต้าหู้ยี้ผสมเต้าเจี้ยวนี้110 บาทตรงนี้ แล้วก็อันนี้ เห็ดหูหนู เห็ดหูหนูขาวจ้า มีสาหร่ายด้วยนะ สาหร่ายไว้ทำแบบว่าต้มจืดอย่างเงี้ย ชุดแบบว่าชุดที่เป็นเครื่องต้มอ่ะ เครื่องเทศอะไรต่างๆแล้วก็มีครบเลยนะคะ เนี่ยสาหร่ายทะเลทำแกงจืดนี่ไงเครื่องแกงร้อน มีครบมีหมดเครื่องแกงร้อนอะไรต่างๆของเราตรงนี้ นี่อันนี้ก็เป็น เต้า อะไรนะเห็ดหูหนูเห็ดหูหนูดำ ปลาทองเห็ดหูดำปลาทอง นี้ เห็ดหอมเห็ดหอมจ้ะเห็ดหอม โรซ่าผักดองผักดองผักดองโรซ่าก็มีจ้ะเนี่ยก็จะเป็นแบบวัตถุดิบในการทำอาหารในช่วงตรุษจีนนะคะ เรามีผักกาดดองเปรี้ยวด้วยนะ ใครจะไปรู้นะซุปเปอร์มีนะจ๊ะซุปเปอร์มีถ้าไม่ไลฟ์เนี่ยเราไม่รู้เหมือนกันนะว่าเรามี นี่ ผักกาดดองเค็ม16 บาทนะคะ16 บาท อันนี้29 บาทผักกาดดองเปรี้ยวนะคะก็มีครบธูปเทียนอะไรต่างๆก็ครบ พร้อมมูลทุกสิ่งอย่างนะคะเชเชียลมาได้เลยซุปเปอร์มาร์เก็ตของเรานะคะจัดเตรียมไว้ให้ก่อนที่เราจะ ไหว้ในวันที่31 มกราคมนี้นะคะซาเชียลนี่แหละแล้วก็จัดเตรียมไว้ให้แล้วเรียบร้อยราคากันเองไม่ได้แพงเวอร์วังอะไรเลยมาซื้อได้ที่ Sunee Supermarket นะคะชั้น 1สามารถซื้อได้แล้วหลากหลายช่องทางนะไม่ว่าจะเดินมาซื้อเองหรือว่าจะ ช็อปออนไลน์นะซื้อมีแม่ค้าใส่ใจออนไลน์คอยเรารับออเดอร์อยู่แล้วนะคะซาเชียตอนนี้ก็แจ้งกันไว้นะ ฝากไว้หนึ่งเรื่องก่อนจะจากกันไปในคลิปนี้นะคะโซเชียล จองสตรอเบอรี่กันหรือยังจ๊ะสตรอเบอรี่โครงการหลวงตอนนี้เขามีให้สั่งจองในราคาพิเศษแล้วนะล่วงหน้า จากราคาปกติหน้างาน94 บาทถ้าสั่งจองภายในช่วงนี้ได้ราคา82 บาทนะคะ สั่งจองได้แล้วเบอร์โทรก็ได้จองกับแคชเชียร์ก็ดีหรือว่าจะสั่งจองออนไลน์ก็ได้เช่นเดียวกันอย่าลืมมาจองกันเยอะๆสตรอเบอรี่โครงการหลวง วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะโซเชียลค่ะอย่าลืมแวะมาที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะของดีในช่วงตรุษจีนมีมากมายเลยทีเดียวค่ะขอให้มากันแต่ก็ปลอดภัยโควิดด้วยนะคะใส่หน้ากากกันด้วยจากกาดอย่าตกนะวันนี้ไปก่อนแล้วเฮงเฮงรวยรวยชินเจียยี่ชินนี่หัวชัย เฮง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  กล้องเราเป็นอะไรกล้อง